สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะดิฉันกะอยู่แล้วเชียวว่าถ้าออกมาแซวตรงจุดนี้เดี๋ยวอีเถิกจะต้องร้อนตูดรีบออกมากลัวว่าป้าใหม่จะโกรธเอาถ้าป้าใหม่โกรธแล้วป้าใหม่ก็จะแฉอะไรหลายๆอย่างที่ส่งกันหลังใหม่อยู่ตลอดเวลา
เมื่อวานนี้ทำคลิปไป ก็เลยเข้าไปดู นะในโพสต์นะคะทุกคนก็หลายๆคนก็ไม่ใช่หลายคนสิพอดีมาดูโพสต์เห็นโพสต์ต่อเนื่องโพสต์ล่าสุดนะก็ ดูจากโพสต์ ป้าใหม่นะคะทุกคนเราไม่รู้หรอกป้าใหม่เป็นใครนะจะเป็นผู้หญิงผู้ชายป้าไม่รู้หรอกนะจะเป็นอวตารหรืออะไรป้าก็ไม่รู้แต่ว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ดูเป็นความรู้บาง โพสต์บางอะไรเนี่ยเราก็ดูเป็น เหมือนกับการ ให้ความรู้การแนะนำมากกว่านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ป้าเนี่ยผ่านทุกอย่างมาเยอะแยะมากมายมันก็ต้องมีอะไรที่เฮ้ยเราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะถ้ามีคนแนะนำมาเราก็นำมาคิดนำมาปรับปรุงหรือว่าอาจจะคิดไม่ตรงกับเราบ้างก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาความคิดของเรานะ ผสมผสานกันไปถ้าตรงไหนที่มันเราเห็นแล้วว่ายุงนี่ไงตัวใหญ่มากเลยลบไปแล้ว เข้ามาตอนไหนกัดป้าเต็มที่แล้วมั้ง นะไอตรงไหนที่เราเห็นว่ามันตรงกับเราแล้วเราโอเคอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าตรงไหนที่เราเห็นว่าการ พูดการแนะนำหรือการเขาเรียกว่าให้ความรู้หรืออะไรเราแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันโอเคเลยเนี่ยเราก็ ตั้งอยู่ในพื้นฐานหลักของเรานั่นเนี่ยเราเป็นคนที่คิดว่ามีวุฒิภาวะพอในการที่จะตัดสินใจบางอย่างก็อาจจะดูคำแนะนำบางอย่างก็ตัดสินใจด้วยตัวเองตามสภาพแวดล้อมที่ตัวเอง อยู่แล้วก็เห็นด้วยตาตัวเองนะเราเพราะว่าเราก็ไม่ได้เชื่อใครไปทั้งหมดนั่นเนี่ยหลายๆคนที่เป็นแม่ FC หรือเป็นคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งนี้หรือว่าเป็นคนที่ให้คำแนะนำหรือบอกอะไรต่างๆเนี่ยเราฟังนะเราฟังแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะทำตามทั้งหมดหรือเปล่าเพราะเราก็ต้องดูความเหมาะสมและความเป็นไปได้แล้วก็ มันเข้ากับสิ่งที่เราคิดหรือเปล่านะก็ดีเห็นโพสต์ ป้าใหม่โพสต์เรื่องยานนะเรื่องยานก็ฟังอยู่หน่อยนึงเพราะว่าลงทีละน้อยทีละน้อยนะจริงๆที่เมื่อวานที่ทำคลิปออกไปเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ว่าหรือติติ่งใครนะเรื่องการทำไปเครื่องไอ้ทำออกกำลังกายนะแต่ว่าก็คือขอบคุณแหละในคำแนะนำนะก็เหมือนที่ป้าบอกนะเมื่อกี้เนี่ยว่าอยู่ที่ว่าเราจะเดี๋ยวมันจะเห่าอะไรเนี่ยอย่าไปข้างนอกกันเนี่ยอยากวิ่งแล้วเนี่ย
ที่หมามันเห่ากันขลมมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันได้ยินแม่มันกำลังทำปากหมา อาจจะได้ยินแม่กำลังทำปากหมาอยู่ลูกหมาก็เลยเห่ากันขลม นะคะเพราะว่าลูกคนไม่เห่าเอาแต่นั่งเกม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 กูเกมอย่างเดียวนะลูกคนไม่เห่าลูกหมาก็เลยต้องเห่าแทนเตือนแม่ว่าแม่อย่าปากหมา แข่งกับหนูนะ เดี๋ยวนี้ปากแม่ร้ายจนปากหมาอย่างหนูนี่โอ้โห ต้องหลบซ้ายไปเลย อย่างที่ดิฉันคาดเอาไว้นะคะว่าถ้าออกมา แซะออกมาแกล้งพูดว่าอีเถิกเนี่ยไม่ชอบไอ้ใหม่ชาละวันอีเถิกก็เลยต้องออกมา นานๆจะได้โอกาสออกมาซัด นี่บอกให้เห็นเลยว่าอีเถิกกลัวใหม่ชาละวันเขาต้องกลัวเพราะอะไรรู้ไหมคะเขาบอกเขาไม่รู้ว่าป้าใหม่เป็นใครเป็นชายเป็นหญิงก็ไม่รู้ ตลกดีนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นชายเป็นหญิงก็ไม่รู้แต่กล้าส่งเอกสารข้อมูลในคดีให้ใหม่ชาละวัน แปลว่าไว้ใจมาก และเมื่อวานนี้เขาออกมาพูดถึงว่ามีแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีแนะนำมาอย่างงู้นอย่างนี้นั่นแปลว่ายอมรับว่าป้าใหม่ของคุณเป็นแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีมันเคยโอนเงินให้คุณสักสลึงสักเฟืองไหมคะ มันจะมีปัญญาที่ไหนโอนเงินให้คุณเงินมันยืมอีก้อยมามันยังคืนไม่หมดเลย มันจะมีปัญญาเอาเงินที่ไหนไปโอนให้คุณแต่คุณนับถือมันเป็นแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งที่ไม่รู้ปูมหลังทั้งที่ไม่รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณบอกว่าใครแนะนำอะไรมาไม่ว่าจะฝั่งไหนคุณก็ฟังจริงเหรอ ตอนที่ฉันเตือนคุณเรื่องตักไข่ ว่ามันเป็นการพนันนะต้องไปขออนุญาตก่อนคุณได้ฟังไหมคุณไม่ได้ฟังค่ะ คุณใช้อคตินำทางถ้าเป็นคนฝั่งคุณพูดอะไรมา เวลาคุณคิดว่าคุณทำถูกคุณพูดคุณด่าไปก่อนแล้วพอ FC วัวเยอะๆคุณยังออกมายกมือไหว้ขอโทษเลย กรณีของใหม่กรณีนี้เนี่ย คุณก็เห็นอยู่แล้ว ว่าไอ้ใหม่มันพูดเพื่อมันจะแสดง power ว่าเดี๋ยวนี้มันกล้ากับพวกคุณกล้าจะแนะนำเพื่อจะแสดงให้คนของคุณเห็นว่า ไอ้ใหม่เนี่ยรักและหวังดีจริงๆทั้งๆที่รู้ว่า อีเถิกกับไอ้ผวยพูดมากี่ครั้งแล้วจะทำนู่นทำนี่เป็นสาธารณะก็ไม่เคยทำ มีแต่หลอกแดกขอเงิน FC หลอกแดกไป นี่มันเป็นการ ให้คอนเทนต์ เดี๋ยวอีเถิกก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะไปร่วมกับผู้ใหญ่บ้านจะทำนู่นทำนี่คุณเห็นไหมคะไอ้สนามพวกอย่างเงี้ย แต่ละหมู่บ้านมันได้ใช้ประโยชน์ไหมไม่ค่ะสนิมเขรอะ คนที่ได้ประโยชน์คือใครร้านที่ขายอุปกรณ์พวกนี้ ได้ประโยชน์ ตอนนี้คุณต้องรีบออกมากลัวใหม่ชาละวันจะเข้าใจผิด เพราะถ้าเขาโกรธคุณขึ้นมาเขามีความลับของคุณอยู่คุณส่งอะไรไปให้เขาเท่าไหร่ เขาแฉคนอื่นได้เวลาเขาได้เรื่องอะไรจากคนอื่นมาพอโกรธกันเขาเอามาแฉได้ทำไมเขาจะแฉคุณไม่ได้และก่อนหน้านั้นเขาเกลียดขี้หน้าคุณสองคนผัวเมียจะตาย ทั้งใหม่ทั้งวึงแหว่ง เอาแต่ด่าไอ้พวยอีเถิก แต่ตอนนี้เห็นประโยชน์จากการเป็น ผู้นำจิตวิญญาณของคุณสองคนผัวเมีย คุณสองคนผัวเมียต้องเชื่อฟังเขา อยากจะให้โปรโมทอะไรคนของคุณไม่มีปัญญาจะโปรโมทให้ อยากจะให้ใครด่าสาวิตรีใครด่าอียานต้องไปทางใหม่ชาละวัน คุณถึงเลี้ยงใหม่ชาละวันเอาไว้ เลี้ยงตะเข้ไว้เนี่ย ระวังนะคะ มันจะฟาดหางเข้าให้
นะอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะทำตามหรือเปล่านะมันไปกับคือเราต้องมีคิดเองด้วยนะไม่ใช่ว่าคนนั้นคนนี้บอกเราก็ทำตามหมดนะเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ความคิดด้วย ดุเข้าหน่อยดุเข้าหน่อยถ้าอยากจะออกไปข้างนอกนะคนที่แนะนำมาเนี่ยนะถ้ามันถูกมันต้องหรือว่ามัน พลิกกับความคิดเราเนี่ยเราก็ค่อยว่ากันไปก็ปรึกษาก็ทำตามกันไปแต่ถ้าอันไหนที่เราอยู่ในพื้นที่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าตรงไหนตรงนั้นมันเหมาะมันควรเนี่ยเราก็คิดได้แล้วก็คิดได้นะส่วนยานเนี่ยจะมาเห็นโพสต์บอกว่าไอ้ ป้าเป็นคนส่งข้อความลุงพลเป็นคนส่งข้อความอย่างงี้อย่างนี้ให้ไอ้ป้าใหม่อันนี้นะคือมันไม่มีวี่แววอยู่แล้วเพราะว่าเราเอาง่ายเลยหนึ่งความไว้ใจเชื่อใจใครเนี่ย จะน้อยมากจะน้อยมากแล้วคุยกับใครข้างนอกเนี่ยน้อยมากน้อยมากนะนอกจากแอดมินขนาดแอดมินจริงๆก็ยังไม่ได้คุยทุกอย่างทุกเรื่องนะแต่ว่าถ้ามีการแบบว่า โพสอะไรเนี่ยเราก็ดูไว้เป็น ประดับความคิดเราประดับความรู้เราแล้วก็อาจจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะเราก็ไม่มั่วไม่ซั่วอะไรไม่มั่วซั่วนะ ก็เห็นเขาเห็นยานเนี่ยพูดถึงยานหน่อยนะพูดถึงยานนิดนึงว่า ป้านี่เกลียดป้าใหม่เกลียดป้าใหม่นะเกลียดคนนู้นคนนี้นะอะไรไม่ชอบก็จะทำลักษณะแบบนี้แหละก็จะเป็นพูดนงพูดหนิบอะไรแบบเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยยานคิดง่ายๆเลยนะคิดง่ายๆเลยขนาดกับยานเนี่ยนะสารพัดสารเพกับการที่จะมาบูลลี่จะมาที่จะมากระหน่ำซ้ำเติมหรือเหยียบย่ำซ้ำเติมสารพัดสารเพนะทุกคนทำอะไรที่มันน่าเกลียดน่าเกลียดเนี่ยกับป้ากับลุงเยอะแยะมากมายเอาจริง ใจจริงๆป้ายังไม่เกลียดเลย ป้ายังไม่เกลียดเลยนะแล้วก็แล้วป้าใหม่เนี่ยเพิ่งจะจริงๆเพิ่งจะทำความรู้จักกันก็ได้ไม่นานเหมือนกันได้ไม่นาน ยังไม่ได้เสี้ยว ของยานเลย เพราะฉะนั้นความเกลียดความคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องมันก็ไม่ได้เกิด ง่ายๆนะทุกคน <laughs> ไม่ได้ ความโกงความเกลียดเนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่คนคิดมันอยู่ที่ความคิดของคนว่าคนคนนั้นเนี่ย มันจะมีความคิดที่โตตามอายุหรือเปล่าตามความ น่าจะเป็นที่น่าเคารพนับถือหรือเปล่านะ
คุณเพิ่งรู้จักเขาแต่คุณเอาข้อมูลในคดีทั้งคดีหลักคดีตักไข่ไปให้เขาคุณพลาดแล้วล่ะถ้าอย่างนั้น คุณมาพูดว่าคุณไม่ได้ไว้ใจคุณไม่ได้อะไรแต่คุณให้ข้อมูลในคดีหลักไป มันแปลว่าอะไรคะ มันแปลว่าอะไร คุณบอกกับฉันเนี่ยคุณก็รู้จักมานานคุณไม่ได้รู้สึกโกรธเกลียด แน่ใจเหรอคะ ถ้าไม่โกรธไม่เกลียดฉันก็ถือว่าคุณขาดทุนเพราะฉันรังเกียจคุณมาก ฉันเคยโกรธแต่ตอนนี้หายโกรธแล้ว เกลียดไหมไม่เกลียดแต่รู้สึกรังเกียจคนแบบคุณ คนสารเลวแบบคุณสองคนผัวเมียทั้งโคตรเหง้าสักหลาดพวกคุณฉันรู้สึกรังเกียจค่ะ วิธีการทำงานวิธีการหลอกหาเงินของคุณวิธีการเสียดสีว่าคนอื่นของคุณฉันรู้สึกรังเกียจคุณไม่มีความกล้าที่จะพูดอะไรตรงๆที่จะพูดอะไรจริงๆคอยซับแซะคอยฉวยโอกาส คุณไม่มีความเป็นคนที่จะ ต่อสู้ต่อต้านอย่างตรงไปตรงมา โดยเฉพาะคุณไม่มีความกล้าตรงๆกับสาวิตรี คุณใช้วิธีแทงข้างหลัง คุณเป็นอย่างนี้ตลอดมาเป็นมาตั้งแต่สมัยสาวๆไปอยู่กรุงเทพด้วยกันคุณกับน้องคุณตกลงกันว่า ค่าใช้จ่ายในกรุงเทพน้องจะเป็นคนจ่าย จะค่าหอค่าอยู่ค่ากินเลยน้องเป็นคนจ่ายส่วนคุณ จะเป็นคนส่งเงินกลับบ้าน เวลาคุณส่งเงินกลับบ้านคุณไม่ได้บอกให้พ่อแม่รู้เลยว่า ตกลงกันไว้อย่างนี้ ทางพ่อแม่ก็คิดแต่ว่า เงินอีแตนเงินอีแตนของอีแตนอีแตนมานู่นนั่นนี่ให้ คุณเป็นคนส่งเงินกลับไปแต่คุณบอกว่าสาวิตรีส่ง ถ้ามันไม่เป็นเรื่องจริงแปลว่ายายสมควรโกหกนะคะเพราะยายสมควรเป็นคนเล่า ว่าคุณบอกว่าคุณส่งเงินมา เท่าไหร่ 7,000 หรือ 9,000 จะมาให้ซื้อรถอีแต๊ก แต่คุณให้สาวิตรีส่งสาวิตรีส่งมาไม่ถึงยายสมควรได้รับไม่ถึงคุณยืนยันกับยายสมควรว่า คุณให้สาวิตรีเป็นคนส่ง ยายสมควรก็เลยเอามาเล่าว่าสาวิตรีมีทั้งอมเงินมีทั้งนั่นทั้งนี่ โดยที่คุณไม่ได้เล่าเลย ปกตินะคะพี่น้องไปอยู่ด้วยกัน ค่ากินค่าอยู่ในกรุงเทพก็จะต้องหารกันจะส่งเงินกลับบ้านก็จะต่างคนต่างส่ง ส่งเงินไปช่วยพ่อแม่จะต่างคนต่างส่งทุกคนก็จะพ่อแม่ก็จะได้รับรู้ว่า ลูกกตัญญูทั้งคู่นะส่งเงินมาแต่นี่เขาตกลงกันว่ากินอยู่ ให้น้องจ่าย เดี๋ยวส่งเงินกลับบ้านน้องไม่ต้องมาสมทบพี่จ่ายเองนั่นก็คือจริงๆมีเงินน้องอยู่ด้วย แต่อีแตนไม่บอกใครเอาความดีความชอบคนเดียวคุณทำอย่างนี้ตลอดมาคุณทำอย่างนี้มาโดยตลอด นี่แหละค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่กล้าสู้อะไรจริงจัง ใช้วิธีหมาลอบกัด ปากหมายังไม่พอยังใจหมาแล้วก็เป็นหมาลอบกัดด้วย
คนมันอยู่ที่ตรงนี้แหละมันอยู่ที่ความคิดอยู่ที่จิตใจนะการที่เราจะไม่ชอบใครต่อใครเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือว่า เขาแนะนำมาแล้วเราไม่ฟังแล้วเราไปพูดไปอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ความเกลียดความชังนะ มันเป็นแค่ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันและเราก็ไม่เห็นพ้องเรามีความคิดที่แตกต่างนะใช่ไหมล่ะคนเรามีลูกมีหลานสอนลูกสอนหลานเนี่ยนะ ลูกหลานฟังทุกคำพูดไหมไม่ได้ฟังทุกคำพูดปฏิบัติตามทุกอย่างไหมไม่ปฏิบัติตามทุกอย่างนะ
เหมือนกับที่แม่คุณสอนให้รักนวลสงวนตัวใช่ไหม แต่คุณก็ไปแหกกี่ที่ขอนแก่นจนได้ ท้องแล้วพอเขาไม่รับก็ต้องไปขับลูกออก อย่าเถียงนะว่าไม่จริง ไอ้หลายน้องชายคุณมาเล่าให้ฟัง ว่าพ่อกับแม่คุณถูกเรียกไปด่า ว่าเลี้ยงลูกยังไง ให้มันสัมสอนให้มันร่านขนาดนี้ คิดจะมาจับลูกชายกูคุณจำตรงนี้ได้ไหมพ่อแม่สอนมาดีคุณก็ไม่ฟังเห็นไหม คุณคิดว่าอยากจะสบาย อยากมีผัวเป็นลูกชายข้าราชการ ไม่ได้นึกเลยว่านั่นเขาเป็นญาติผู้พี่เขาเป็นลูกป้าใหญ่ มีสายเลือดใกล้กัน คุณไม่สนทั้งนั้น กี่กูสั่นแล้วกูต้องแหก ใช่หรือเปล่า แล้วคุณเองยังเอาไอ้วิธีกี่สันวิธีร่านของคุณอย่างเงี้ย เอามาสอนลูกคุณทางอ้อม โดยการขึ้นไลฟ์ทำคลิปทำนู่นทำนี่แล้วก็พยายามพูดแต่เรื่อง อยากอึบผัว คุณไม่คิดเลยว่าลูกคุณจะอายไหม ลูกคุณจะรู้สึกอย่างไรคุณไม่สนใจ แต่คุณอยากโดนผัวอึบ คุณก็ขยันพูดขยันแบะท่าขยัน คุณพูดเองว่าลูกๆของคุณน่ะมีเพื่อนที่เขาดูคลิปพวกคุณอยู่ คุณไม่คิดว่าเขาจะอายบ้างเหรอ เฮ้ยเมื่อคืนตกลงพ่อมึงเอาแม่มึงไหม แม่มึงอ่อยซะขนาดนั้นพ่อมึงยังไม่เอาอีกเหรอคุณเคยคิดบ้างไหมคะว่าลูกจะต้องเผชิญกับคำพวกนี้
บางอย่างที่เขาทำได้เขาก็ทำบางอย่างที่เขาเห็นคล้ายความคิดเขาเขาก็ไม่ทำทุกอย่างทุกวันเนี้ยก็เหมือนลูกๆยานบอกลูกลูกทำตามทุกอย่างไหมมันต้องมีแหละอันหนึ่งที่ยานบอกเขาแล้วเขามันค้านความคิดเขาแล้วเขาไม่ทำตาม แต่มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าลูกของยานจะเกลียดยานนะ
ฉันไม่เคยไปบงการชีวิตลูกในเรื่องส่วนตัวนะ เขาจะรักใครชอบใครจะอะไรยังไงจะเลือกเรียนแบบไหน จะไปเลือกบ้านเช่าที่ไหนอะไรยังไงฉันไม่เคยเข้าไป ยุ่งยกเว้นถ้าเขามาถามคำแนะนำว่าหลังนี้ดีไหมแม่อันนี้ว่ายังไงแม่ ฉันกับผัวฉันจะบอกลูกอยู่เสมอว่าพ่อกับแม่อยู่ตรงนี้นะลูก มีอะไรถ้าต้องการความช่วยเหลือต้องการอะไร ขอให้รู้ไว้ว่าพ่อกับแม่อยู่ตรงนี้พร้อมเสมอ อย่างอื่นในชีวิตเขาในเรื่องส่วนตัวเขาเราจะไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปบอกค่ะว่าต้องอย่างนั้นต้องไปเรียนอันนั้นอันนี้ไม่เหมือนผัวคุณที่พยายามที่จะให้ลูก เลิกเป็นเกมเมอร์ แล้วมาเรียนอะไรที่เป็นศาสตราจารย์ บ้านเราไม่ยุ่งกับลูกแบบนั้นค่ะ สิ่งที่เราสอนลูกคือเราสอน ในหน้าที่พลเมือง หนูมีหน้าที่ต้องเคารพกฎหมายนะลูก หนูมีหน้าที่ต้องเคารพคนอื่น หนูมีหน้าที่ต้องเคารพครูบาอาจารย์ เราสอนแค่แบบนี้ค่ะ ในสิ่งที่เป็นกลางๆไม่ได้ไปสอนว่าลูกต้องอย่างนั้นลูกต้องอย่างนี้แล้วให้ลูกทำตามอันนี้บ้านเราไม่เคยทำค่ะเราเป็นพ่อแม่รุ่นใหม่ที่ ไม่ได้มานั่ง อวดว่าลูกกูเก่งลูกกูดีลูกกูฉลาด หรืออะไรยังไงเราไม่มานั่งอวดลูกอะไรแบบนั้นดิฉันจะพูดถึงลูกดิฉันน้อยมากขนาดพูดน้อยลูกก็ยังโดนลากเข้ามาเกี่ยวข้องแต่คุณพูดถึงทุกวันอวดลูกอวยลูกทุกวัน ในขณะที่สิ่งที่ลูกคุณทำ มัน ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณอวดที่คุณอวย แล้วคุณคิดเหรอว่าลูกคุณ ไม่รังเกียจพวกคุณ เขาอาจจะไม่ได้เกลียดคุณแต่ฉันคิดว่าเขารังเกียจการจะไปไหนมาไหนกับคุณไม่งั้นเขาไม่ปกปิดขนาดนั้นหรอก โดยเฉพาะคนโต คุณไม่รู้สึกบ้างเหรอว่าทำไม เขาถึง ไม่อยากเปิดเผยว่าเป็นลูกคุณ อันเนี้ย เด็กเคยบอกกับยูทูบเบอร์ที่เป็นเพื่อนเขา ที่เข้านอกออกในบ้านได้เข้าไปคุยกับเด็กได้ โดยยูทูบเบอร์ถามว่าไม่ร้อนเหรอ ใส่เสื้อกันหนาวขนาดนี้นี่มันน่าร้อนนะ เด็กตอบว่าร้อน แต่อายที่จะใช้นามสกุลเดียวกันกับ คนคนนี้ นั่นคือเขารังเกียจพวกคุณนะ เขาไม่ไปไหนกับคุณเพราะเขารังเกียจเขาไม่อยากอยู่ มหาลัย แถวแถวนั้นอยากไปให้ไกลๆ เลือกเรียนเอกชนแม้จะต้องโดนคนตั้งคำถามว่าเฮ้ย มึงสอบเข้ารัฐไม่ได้หรือยังไง เพราะว่า ถ้าเรียนแถวแถวบ้าน เขาจะไม่พ้นเงื้อมมือพวกคุณที่ไปคอยบงการชีวิตเขา เขาต้องการมีชีวิตเป็นของตัวเองเขาถึงเลือกที่จะหนีไปไกลๆคุณไม่รู้สึกหรือว่าลูกคุณรังเกียจคุณ
เทียบง่ายๆเลยเทียบง่ายๆเลย อันนี้เช้าๆนี้เป็นทาน ให้ยานได้ คิดทบทวนคิดเปรียบเทียบดู กับสิ่งที่ตัวเองคิดนะความคิดลบความคิดไม่ดีนี่ความคิดอคติหรือไม่ก็ความ คิดสกปรกเนี่ยชอบใส่สีตีไข่หรือก็ชอบสร้างเรื่องสร้างราวเป็นนักเขียนมโนนักเขียนมโนก็ยังไม่เท่าไหร่เพราะนักเขียนก็จะชอบมโนใช่ไหมมโนภาพต่างๆมากมายที่แบบว่าเป็นจินตนาการเป็นอะไรประมาณนี้แต่ถ้านักเขียนที่มันเริ่มต้นจาก เริ่มโกหกอันนี้เนี่ย มันไม่ใช่มโนนะมันเริ่มจะไม่ใช่นักเขียนเพราะนักเขียนถึงจะมโนแต่ก็ไม่ใช่โกหกนะเพราะเป็นเรื่องที่เขาคิดอะไรของเขาไปแต่ถ้านักเขียนที่เริ่มจากการโกหกโดยเฉพาะการ โกหกตัวเอง โอ้อันนี้วันนี้อันตรายมากนะอันตรายมากขนาดตัวเองยังโกหกเลยแล้วคนอื่นจะเหลือเหรอใช่ไหมเปรียบเทียบง่ายๆเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ฟังอีกนิดนึงว่าการจะเกลียดใครหรือการคนนึงจะไม่เชื่อฟังใครหรือจะไม่ทำตามใครเนี่ยมันไม่ใช่ความเกลียดความชังทั้งหมดนะ เปรียบเทียบง่ายๆเมื่อกี้อาจจะยังไม่สุดลูกของยานเนี่ยยานสั่งยานสอนลูกเนี่ย ลูกของยานไม่เชื่อยานทุกคำทุกอย่างหรอกแล้วก็ไม่ทำตามยานทุกอย่างทุกอัน และนั่นก็ไม่ได้แปลว่าลูกยานจะเกลียดยานนะ เพียงแต่เขาไม่ทำตามเพียงแต่เขามีความคิดเป็นตัวของเขาเองแล้วก็ เป็นแนวคิดของเขา ซึ่งบางอันเนี่ยยานต้องรับรู้อยู่แล้วแหละว่า พอลูกมาทำแล้วมันก็อาจจะตรงข้ามกับยานแต่มันก็ถูกก็ต้องมันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เอาไปคิดเอาแล้วกันเพราะว่าอายุก็เยอะแล้วการจะพูดจะทำอะไรเนี่ย มันก็ต้องให้ อายลูกอายหลานบ้างนะอายลูกอายหลานบ้างเหมือนกับใครบางคนมันรู้สึกว่า เช้านี้ก็ทำทานกันหน่อยทำทานกันหน่อยทานความคิดทานความรู้สึกนึกคิดของคนที่คิดบวกคิดดีกันไปสำหรับอันนี้ก็มอบให้สำหรับคนที่คิดไม่ดี คิดลบ
ดูเหมือนนางจะติดอกติดใจกับการพูดถึงลูกฉันนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ็บแค้นที่ฉันดักทางถูก การที่คุณออกมาพูดเรื่อง ค่าหอของลูกค่านั่นค่านี่ ที่อยู่ที่หอนั้นกลับรถได้จอดรถได้อะไรอยู่นี้นั่นคือคุณกำลังเลี่ยรายขอทานให้ลูกคุณแล้วคุณถูกแทงใจดำฉันโกหกพกลมตรงไหน ฉันโกหกพกลมตรงไหนถามหน่อย คุณเองสองคนผัวเมียเคยยกมือไหว้ขอโทษฉันเพราะคุณโกหกพกลมแล้วโดนฉันเล่นงานเอาตรงๆจำได้ไหม คุณทำคลิปสองคนผัวเมียมายกมือไหว้กราบขอโทษป้าบุหลันน่ะ ฉันโกหกพกลมตรงไหนในเรื่องที่พูดถึงคุณ จริงหรือเปล่า ไอ้เรื่องตักไข่ที่ฉันพูดที่ฉันเตือนมันก็เป็นความจริง หลายๆเรื่องเป็นความจริง ตอนคุณเข้ากรุงเทพคุณไปพักอยู่บ้านญาติของทนายตั้มคุณไปเล่ากับเขาว่ายังไงคุณไปด่าหมอปลาว่าอย่างไร คุณไปเล่าเรื่องอะไรคุณไปบอกว่าคุณกับหมอปลาเมียหมอปลา หัวกัน เรื่องจะสร้างคอนเทนต์ แกล้งโกรธกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาดีกันเอาเข้าจริงๆเลยโกรธกันจริงๆคุณไปพูดอย่างนั้น ให้ครอบครัวของทนายตั้มฟังจริงหรือเปล่า แล้วจริงๆคุณไม่ได้หัวกัน แต่พอคุณรู้ว่า ใครเป็นคนติดต่อหมอปลาไปจะให้ไปพบกับคุณ คือพ่อแบม กับยายเก็บฟืน คุณสองคนผัวเมียก็กลัวแล้วเลยหนี ใช่หรือเปล่า และหลังจากนั้นคุณก็แหกหมอปลากับน้ำฟ้ามาโดยตลอด คุณรู้อยู่แก่ใจว่าทำไมคุณถึงไม่ชอบหน้าน้ำฟ้า คุณรู้อยู่แก่ใจ เหมือนกับที่คุณไม่ชอบหน้าหนูนาซารีน่าเพราะสายตาของผัวคุณนั่นแหละ คุณได้โอกาสที่จะขึ้นมาสับฉัน เพราะคุณโดนฉันแหกมาชัดๆ จริงหรือเปล่าที่คุณบอก ด่าแม่คุณว่าสถุน จริงหรือเปล่าที่คุณสนับสนุนผัวคุณ ว่าพ่อแม่คุณโกงเงินคุณ คุณก็เพิ่งพูดเดี๋ยวฉันเอาคลิปมาให้ฟัง ว่าพ่อแม่โกงเงินมันมีคลิปอยู่ด้วยเดี๋ยวชัดๆนะคะ พ่อแม่โกงที่พ่อแม่โกงเงินคุณ จริงหรือเปล่าที่คุณกับผัวพากันพูดว่าสาวิตรีไม่อยากเอาน้องชมพู่ไว้เลย กินยาขับ ฉันพูดเรื่องจริงหรือเปล่าสิ่งที่ฉันพูดเนี่ย คุณเคยพูดตอนที่อยู่วังเยี่ยมอยู่บ้านเสือสา เพราะฉะนั้นฉันโกหกตรงไหนมโนตรงไหน คุณ มีความสุขกับการที่ FC คุณอวยว่าโอ้โหจัดอียานหนักจัดอียานได้ดีมากเดี๋ยวนี้สังเกตไหมคะว่าหลังจากจัดงานบวงสรวงสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วมีแต่คนชมว่ายิ่งใหญ่สองผัวเมียปากดีขึ้น กล้ามากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้าขอทานชัดๆแต่ก่อนจะไม่กล้าขอเงินมาสร้างนู่นสร้างนี่ชัดเจนนะ แต่เดี๋ยวนี้กล้าขอ แล้ววันนี้ยังบอกอีกว่ายูทูบเบอร์ที่อยู่กกอกน่ะใครจะร่วมบริจาคติดต่อมาเลยนะ ไถแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ที่เขาต้องเอาแรงงานมาช่วย ตอนนี้คุณไถดะไปหมดแล้วเพราะว่า FC ผู้ใหญ่ใจดีของคุณ เปรี้ยบุญไปเกือบหมดสโตกแดกไปสักก็ตั้งเยอะ ไตหงไตหาไปบ้าง ใครจะมากล้าลงทุนกับคุณ ก็เห็นอยู่ว่าบั้นปลายแต่ละคนที่มาลงทุนกับคุณ เป็นอย่างไร คุณได้คืบจะเอาศอกจะเอาจะเอาจะเอาตอนนี้ถึงกับกล้าออกปากว่าใครจะจองบวงสรวงปีหน้า200,000นะ ผัวคุณออกมาพูดบอกห้องน้ำเนี่ยคำนวณไว้200,000แต่ขอเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้เป็น250,000สมมุติว่า ถ้ามันไม่ขาดล่ะไออีก50,000จะไปไหน 50,000เข้ากระเป๋าใคร คุณกล้าตอบไหม อย่าคิดว่าการเอาลูกดิฉันมาเล่นอย่างนู้นอย่างนี้ลูกยานคงไม่เกลียดยานจะทำให้ฉันเดือดร้อนฉันไม่เดือดร้อนหรอกฉันรู้จักลูกฉันดีพอและฉันรู้จักการวางตัวของลูกฉันและที่สำคัญก็คือลูกฉันภูมิใจว่าแม่ไม่เคยไปขอทานใครมาให้ลูกแดก ทำมาหากินสุจริตค่ะ ฉันวิพากษ์วิจารณ์คุณตรงไปตรงมา ไม่จริงตรงไหน คุณก็ไปใช้สิทธิ์สิ แล้วตัวคุณอะ ขอทานเขาแดกจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไอ้นี่ยังไม่เสร็จไอ้นั่นยังไม่เสร็จใจคอที่ดินของคุณคุณไม่คิดจะควักเงินเองเลยหรือ วันนี้มี การส่งของขวัญจับฉลากกันอีกแล้วจะเหมือนปีที่แล้วไหมนะใครได้ของขวัญชิ้นใหญ่ๆจะถูกบีบให้เอาไปบริจาคให้ส่วนกลาง ปีนี้ใครได้ตู้เย็นเดี๋ยวต้องโดนบีบอีก ใช่หรือไม่ รอดูกันค่ะ เคยผิดคำอียานที่ไหน วิถีชีวิต ไอ้พวกชิบหายในนาดงดอกน่ะไม่เคยผิดคำอียานค่ะ